สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มารีวิวนะครับ คีบนะครับ CX นะครับสำหรับติดคูโบต้ารุ่น M นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโครงสร้างใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่ติดใส่รุ่น M นะครับรถไถใหญ่อุปกรณ์ครบนะครับ มีปั๊มมี control มีให้ครบนะครับกระบอกก็ครบนะครับสำหรับคนที่หานะครับไว้ใช้งานนะครับใช้สำหรับติดคูโบต้านะครับรุ่น M นะครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวปากนะครับ นี่ก็เป็นกระบอก สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ปากก็โอเคอยู่นะครับก็มีบิดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้นะครับ งามอยู่นะครับ ตัวนี้คันหากผู้ใดสนใจนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ราคาถูกๆก็อยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับถ้าผู้ใดสนใจก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ